อ๋อหนังสั้นทำหนังสั้นได้อะไรครับ ทำอาหารปลูกผัก ทางนี้ขอเชิญทางนี้หน่อยมีนาฏศิลป์ทางนี้ทำอะไรได้บ้างเอ่ย ประกวดคลิปสั้นมีภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนภาษาอังกฤษ โอเค อ่ะอันนี้เป็นภาพรวมๆนะครับดังนั้นในส่วนของกิจกรรมของโรงเรียนคุณครูนะครับก็มีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ในหลายๆด้านนะครับโดยเฉพาะม.1 นะครับปีนี้เนี่ยเรามีการรับนักเรียนทั้งหมด200 คนนะครับแบ่งเป็น4แผนการเรียนด้วยกันก็คือแผนการเรียนวิทย์คณิตมีห้องพิเศษรับแค่25 คน นะครับแล้วก็ห้องปกติ นะครับมีห้อง ภาษา นะครับศิลปภาษาแล้วก็ภาษาอาชีพเนาะ สี่ห้องตามนี้นะครับก็จะ มีนักเรียนที่มีความสนใจแตกต่างกันนะครับใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเป็น แพทย์เป็นพยาบาลเป็นเภสัชเป็นวิศวะอันนี้นักเรียนก็ต้องติวเข้มไปเข้าในส่วนของห้องที่1เลยส่วนใครอยากจะไปได้ สาขาทั่วไปเช่นทำอยากเป็นนักบัญชีเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นทนายเป็นนักธุรกิจ ของตัวเองอะไรเงี้ยนักเรียนก็จะมาเริ่มแผนที่2 3 4ได้ นะครับก็จะมีหลากหลายคือเราปูพื้นตั้งแต่ม.1 ไปจนถึงม.6 เลย นะครับพอขึ้นมาปลายปุ๊บเนี่ยก็จะมีแทร็กที่แยกไปตามสาขาแต่ละวิชาที่เราชอบนั่นเอง นะครับเนาะอย่างที่นักเรียนเห็นวิชาของคุณครูที่ได้นำเสนอไปใช่ไหมนะครับก็จะมีกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นหลากหลายใครชอบอะไรทางโรงเรียนสนับสนุนส่งเสริมแล้วก็เข้าสู่ในการแข่งขัน นะครับเพื่อที่จะรู้ว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ย ศักยภาพตัวเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรา ออกสู่โลกภายนอกเนี่ยเราสามารถแข่งขันกับเขาได้ไหมเราอยู่ประมาณไหนอะไรเนี้ย ก็เป็นผลงานการันตีเวลานักเรียนเข้ามหาลัยเข้ามหาวิทยาลัยนักเรียนก็สามารถเอาผลงานเหล่านี้ไปใส่ใน portfolio แล้วยื่นมหาลัยได้เลยโดยที่นักเรียนไม่ต้องสอบเลย นะครับเหมือนนักรักบี้ที่พี่ๆเขาแข่งตอนนี้ก็มีมหาวิทยาลัย